โอ้ยโอ้ยแสบตา โอ้โหจ้องนานๆแล้วตาจะบอด โอ้ ต่อไปเนี่ยต้องเรียกว่าเสี่ยบีมแล้วมั้งครับ
เฮ้ยไอ้นัท ไม่ขนาดนั้นหรอก คู่ขายของในสวนได้แต่ละทีเนี่ยก็ได้4-5
400-500จ้า หรือบางทีก็ขายไม่ได้เลยนะ พูดไปก็เขินน่ะ ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยที่มันตีโป่งขนาดเนี้ยมันเป็นของปลอม
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งพี่กวางฉันเห็นพี่บีมเนี่ยขายวัวขายควายแต่ละปีเนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะบิวดูแล้วเนี่ยมันก็เงาวับของจริงทั้งนั้นเลยนะแก นี่พวกพี่แกล้งจนมาหลอกพวกฉันใช่ไหมฮะ
จะบ้าเหรอถ้าพี่รวยจริงๆอ่ะพี่นี่แหละจะไปป่าวประกาศทั่วหมู่บ้านให้เขารู้กันหมดเลย แต่ ไม่อยากจะพูดเลยเนาะ <laughs> พูดไปก็เขินอ่ะ ตอนนี้พี่มีติดตัวอยู่แค่200เอง
โอ้ย เสียเวลาเก็บผักบุ้งกู
เคียวเนี่ยยังแพงกว่าทองเนี่ยอีกเนี่ย
เออ
โหพี่บีม นี่พี่ออกรถใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ยท่าทางพวกพี่นี่ล่ำซ้ำไม่เบาเลยนะ
นี่แต้ม สวยใช่ไหมล่ะ แต้มรู้ไหมรถคันเนี้ยที่ซื้อราคาเป็นล้านเลยนะ
มันไม่ใช่รถของพวกเราหรอกแต้มพอดีพี่บีมเขาไปเช่ามาน่ะ
อ้าวทำไมต้องเช่าด้วยอ่ะ
อ๋อ ก็พวกเรามากินข้าวกับญาติๆใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องมีบ้างแหละที่จะกลัวน้อยหน้าคนอื่นเขาอะต้องสร้างภาพกันหน่อย
กวางพูดอะไรอ่ะนี่มันรถพี่นะ
เอาหน้าพี่บีมไม่ต้องอายแต้มเขาหรอก เนี่ยชาวสวนอย่างพวกเราอะชาติไหนจะรวยจริงไหม แล้วที่เห็นโพสต์นั้นน่ะ ก็ของปลอมทั้งนั้นแหละ
<laughs> นั่นดีพี่เนาะชาวสวนอย่างพวกพี่นี่จะมีปัญญาซื้อรถแพงๆแบบนี้ได้ยังไงล่ะเช่าเอานะฉันว่าดีละ <laughs> เออเราเข้าไปกินข้าวกันเถอะฉันว่าลุงกับป้าก็คงรออยู่ข้างในแล้ว
เยี่ยมไป
นี่กวาง จะไปโกหกน้องมาทำไมอ่ะ รถคันนี้พี่ก็ซื้อด้วยเงินสดของพี่เองเลยนะ วันก่อนกับเพื่อนพี่ก็เหมือนกันจะแหกหน้าทำไม ดูสิ พวกมันเนี่ยเชื่อหมดแล้วว่าพี่เนี่ยใส่ทองปลอมเนี่ย
เออนะ รีบไปเถอะเดี๋ยวก็โดนลุงกับป้าดูหรอกไปเร็วๆ
กวางกวางหยุดดิ
อะไร
ทำไมต้องไปบอกกับญาติๆว่าพี่เนี่ยติดหนี้ธกส.อยู่ฮะจะบ้าหรือไง พี่เนี่ยไม่เคยไปกู้ยืมเงินใคร ทำไมต้องทำให้พี่อายต่อหน้าคนอื่นด้วย
พี่บีมนี่ฉันหวังดีกับพี่นะ
หวังดี หรือต้องการให้คนอื่นดูถูกกันแน่ฮะเรามีเงินเนี่ยแล้วก็โอนเขาไปสิ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะได้มีแต่คนชื่นชมมีแต่คนนับหน้าถือตา ไม่ใช่ว่ามองด้วยสายตาที่เหยียดเหมือนกันทุกวันเนี่ย
พี่บีม ก็ฉันไม่อยากให้พี่ไปอวดใครไง พี่เชื่อฉันเถอะนะ ถ้าพี่ทำตัวแบบเนี้ยมันก็จะมีแต่คนจอมปลอมเข้าหาพี่มีแต่คนจะเข้ามาปอกลอกพี่มีแต่คนที่มันไม่หวังดีกับพี่อะมันจะมีแต่คนที่มัน
พอพอกวางพอเลยหยุด เราเลิกกันเถอะ เพื่อพี่จะได้มีหน้ามีตาอยู่ในหมู่บ้านนี้อย่างมีเกียรติมากขึ้น ผมเอาวัวเข้ารถให้เรียบร้อยนะครับ
ได้เลยครับเสี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โห บีมส่วนมึงเนี่ยกำไรดีจริงๆเลยนะ ครั้งเนี้ยมึงต้องยอมรับได้แล้วนะว่ามึงอ่ะคือเสี่ยบีม
เออ นิดๆหน่อยๆนะมึง มึงเนี่ยค่อยๆตามกูมานะส่วนกูเนี่ยขอรวยไปก่อนละกัน
โอ้โห แสบตาอีกแล้วอะ สรุปทองพวกนี้
เอ้ยระดับเสี่ยบีมเนี่ย ใครเขาใส่ของปลอมกัน ลองจับดูไหมเนี่ย10 บาทเลยนะ
พี่บีมช่วยตั้มหน่อยนะ พอดีว่าพ่อกับแม่ป่วยพร้อมกันเลยอะ แล้วคนในครอบครัว คนที่หาเงินเยอะที่สุดก็มีแค่พี่บีมคนเดียวอะนะช่วยตั้มหน่อยนะ
ได้สิน้องแต้ม ลุงกับป้าเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันเหมือนกันนะ
บีม คือ ที่กูมาวันเนี้ย กูมีเรื่องรบกวนมึงนิดหน่อยอ่ะ คือ กูอยาก ซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อปลูกทุเรียนอ่ะ แต่ตอนเนี้ย เงินกูขาดอยู่2-3 แสนอ่ะแต่ระดับเสี่ยบีมแล้วเนี่ยขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก <laughs> กูขอยืมเลยนะ
นะพี่บีมคือว่าบิวอยากไปทำนมอะแต่ว่าบิวเก็บเงินไม่พอสักทีอะพี่บีมนะช่วยบิวหน่อยนะแค่ไม่กี่หมื่นเองนะพี่บีมนะ
เฮ้ยกวางเดี๋ยวรอพี่ตอนนั้นแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพวกมึงสองคนรอตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกวางกวางกวางรอพี่ด้วยกวางกวาง กวางช่วยพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
พี่บีม เป็นไงล่ะ คราวนี้พี่เชื่อฉันได้หรือยัง ว่าสิ่งที่พี่ทำอยู่เนี่ย มันจะทำให้พี่เดือดร้อน พี่รู้ไหมว่าการที่พี่โอ้อวดตนขนาดเนี้ย พี่จะเจอคนที่เห็นแก่ตัว คนที่หวังผลประโยชน์จากคนอื่น พี่จะเจอแต่สังคมที่มันจอมปลอมที่เขาจะเข้ามาหาพี่อะ ในชีวิตของพี่อะ พี่จะไม่มีวันเจอมิตรแท้เลยนะ พี่เคยได้ยินคำคำนี้ไหม ยามมีอ่ะ เราจะเหมือนคน แต่ถ้ายามจนอ่ะ เราจะเหมือนหมา คราวนี้พี่คงเข้าใจแล้วสินะ
เออ ตอนนี้ พี่เข้าใจหมดทุกอย่างแล้วนะ ที่กวางทำไปเนี่ยเพราะว่า กลัวจะมีคนมายืมเงินแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ ทำให้พวกเราเนี่ยเดือดร้อนไปด้วย
ถ้าพี่เข้าใจก็ดีแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวสิกวาง กวางจะไปไหนอะ
ฉันก็ จะเอาเงินไปฝากธนาคารน่ะ แล้วก็ จะไปซื้อที่แถวนี้สักหน่อยน่ะ แต่ซื้อแบบเงียบๆนะ ยังไงก็ขอให้พี่โชคดีนะ
เออเดี๋ยวสิกวาง พี่นี่โง่จริงๆเลยนะ ตอนนี้เราสองคนกลับมาคบกันได้ไหมอะนะ นะกวางนะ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 กวางนะนะ
ปล่อยพี่บีมปล่อยฉันปล่อย
น้อยกวางนะนะ
บีมเพื่อนบีม
พวกเราเถอะนะพี่บีมพี่บีม
ขอละ
พี่รวยมากไม่ใช่เหรอเงินแค่นี้เองช่วยพวกเราเถอะนะ
เนี่ยถ้าบิวทำนมเสร็จนะบิวก็จะไปประกวดนางงามแล้วก็เอาเงินมาคืนพี่ไง
เพื่อนกูขอละเพื่อนอะกูเนี่ยอยากรวยอะเพื่อนกูอยากเป็นเสี่ยนัททุเรียนก้านยาวอะ
นะพี่
โอ๊ย เงินกูหามาเองกูจะเก็บไว้ใช้เองเว้ย กวาง
กูขอละ5 ถึง 10 ปีอะทุเรียนกูโตแล้วเดี๋ยวกูเอาเงินมาคืนมึงนะกูขอละขอละ